ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับผมมาภูกระเจนเคยผมวันนี้ก็มาแจกโค้ดนะผมซึ่ง เมื่อวานนะผมหัวร้อนนะผมใช้เงินเกมเศรษฐีไปทั้งหมดเลยผมอันเนี้ยผมขอเปิดก่อนนะครับผม โอเคได้อะไรเอาหมดตอนนี้ ทำไมมันเยอะจัง โอเคเยี่ยม เงาของดาร์กดีไหมครับไม่รู้สิ มาผม ไปดูกันเลยผมว่าเราจะได้อะไรผม ที่จริงก็ได้แต่ลูกบาศก์ครับผมรหัสวันนี้ผม tag for all ครับผม tag for all รอสักครู่นะครับผม นี่ผม คูปองอีกอันผมไม่รู้นะผมมันเป็นของผู้ร่วมโฆษณาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เราก็มาใส่คูปองสำหรับวันนี้เลยผม T H A N K tag for all เขียนถูกไหมเนี่ย นี่ผม tax for your ทุย tax for all ครับผม โอเค ใช้สิทธิ์คูปองได้แล้วเราก็ไปกันเลยผม โอ้โห เดี๋ยวนี้ต้องเล่นเกมเศรษฐีหนักเลยผมเพราะอีเวนต์ตอนนี้ มาหนักจริงครับผม โอเค แสงสว่างเหนือธรรมชาติเยี่ยมครับผมแต่เอาไปทำเชี่ยอะไรก็ยังไม่รู้นะ ผมคิดว่า นี่ครับผมต้นเหตุที่ผมหมดเงินนี่ครับผม เยี่ยม โอ้โหสุดยอดเลยผม ครับ ใช้พวกแสงสว่างนี่มันดีจริงครับผม เอาละผมก็ต้องขอกราบจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายผม ปิดคลิปเหมือนเดิม